โค้งกลางเนาะ ดึงออก เนี่ยก็เป็นน้ำไม้เป็นน้ำปูเนาะ เกิดน้ำโค้งนี่นะ อันนะ เออกระเจี๊ยบนิดเลย มันติดเลย ต้องดัดเอาแต่ปลายนี่ออกก่อนงาน ดัดเอาเข้ามาปลายพัดน้อยเข้ามาจะ เรียกคนบ่เอาเรียกแค่ไหนกันหัว เออ ปานยืนแล้วผมหัวหน้าสั่น เขาเอาตัวนี้ไปที่นั่นก่อนเออ สั่นนี่กับปานยืนแล้วนี่ อืมตัวนี้มันสั่นเขา ยายาวก็ได้ เดี๋ยวคุณจะข้างพูดครับ